วันนี้มีถึง 2 การประชุมค่ะ คือการประชุมสภาพิจารณาร่างกฎหมาย งบประมาณปี 2569 ต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีการประชุมวุฒิสภาด้วย วาระร้อนที่เลื่อนมาพิจารณาก่อน คือการชะลอเลือกบุคคลเข้าไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระค่ะ ติดตามจากคุณดาวีชัยคีรีมีรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ
ค่ะคุณภัทรดนัยคุณวรรณสาคะถกงบ69วันที่3นะคะฝ่ายค้านก็อภิปรายทั้งในงบของกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงศึกษาธิการค่ะบอกว่าจัดแบบเหลื่อมล้ำไม่ได้ประโยชน์นะคะและยังมีผลสืบเนื่องจากการอภิปราย2วันแรกงบปรับปรุงรัฐสภาค่ะวันพรุ่งนี้รองประธานสภาจะนำคณะสื่อมวลชนทัวร์สภาด้วยค่ะ วันที่ 3 เริ่มอภิปรายงบประมาณในส่วนของกระทรวงมหาดไทยสสฝ่ายค้านพรรคประชาชนอภิปรายชี้ให้เห็นว่าการจัดงบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดมีลักษณะเหลื่อมล้ำไม่เกิดประโยชน์ไม่ตอบโจทย์แก้ปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ไม่มีโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนเหมือนเป็นการแช่แข็งชนบทให้ไม่พัฒนานะคะจึงแนะนำให้อัดงบอุดหนุนท้องถิ่นเพิ่มการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรงไม่ต้องรอโครงการเมกะโปรเจกต์ค่ะ
แต่ท่านไม่ทำมันเป็นไปได้แต่ท่านไม่ มันยิ่งตอกย้ำความเหลื่อมล้ำเข้าไปใหญ่ค่ะแล้วภาคใต้เป็นอะไรไม่รู้ทำจริงๆกับถนนทำเอาตาย ท่านขุดเอาหมดแล้วทุกวันนี้ประชาชนไม่ต้องมีโอกาสอะไรแล้วค่ะ ท่านคิดการพัฒนาที่ประชาชนมีโอกาสได้รวยบ้างสิคะจัดงบแบบนี้มีแต่นายทุนผู้รับเหมาเท่านั้นนะคะที่ร่ำรวยประชาชนก็อยู่เหมือนเดิม
ในส่วนงบของกระทรวงศึกษาธิการนะคะสสฝ่ายค้านอยากให้รัฐบาลนั้นทบทวนโครงการโอดอส1อำเภอ1ทุนให้เด็กทุกคนสามารถเข้าถึงโอกาสในโครงการได้ค่ะขณะที่เห็นว่างบอัดฉีดด้านเทคโนโลยีการศึกษาสูงเท่ากับงบสร้างตึกสตง 7หลังด้วยกันนะคะ
ใต้บ้านดิฉัน 1,278 ล้านบาท ยิ่งเฉพาะโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะคะไหมคะว่าท่านจะเอาไปสร้างถนนทำสะพานนี่มีการก่อสร้างลงไปถึง 5,000 ล้านบาท
อีกทั้งงบจัดพิมพ์หนังสือก็ไม่ตรงปกจึงแนะนำให้ปรับตัดงบที่ไม่จำเป็นออกไปค่ะ
สุดขอบประเทศไทยเขาเฝ้ารอโอกาส ดิฉันไม่เถียง
ถ้าเป็นปกที่ไม่ได้เคลือบพลาสติกด้านนะครับจะสามารถฉีกที่ง่ายกว่าครับ ฉีกกี่ครั้งก็ง่ายกว่าครับ ฉีกกี่ครั้งก็ง่ายกว่าครับนี่คือความกันทนไม่ได้คุณภาพอันนี้ฉีกยากกว่า เห็นไหมครับเห็นนะต้องใช้แรงมากกว่า นี่คุณภาพไม่ได้สิ่งถูกต้องกับสิ่งไม่ถูกต้องท่านรัฐมนตรีทำอะไรอยู่ครับ
ถ้าจำกันได้นะคะ2วันที่ผ่านมานั้นสสพรรคประชาชนก็อภิปรายงบปรับปรุงรัฐสภากันมากนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ก็เตรียมควง2สสของพรรคประชาชนนายภริศวัชรศิลป์และนายพันทินน่วมเจิมนะคะรวมถึงสื่อมวลชนด้วยไปสำรวจรัฐสภาทุกจุดที่สงสัยและย้ำว่าขั้นตอนต่างๆนั้นบริสุทธิ์โปร่งใสต้องการทำให้สภานั้นเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงค่ะ
ขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะครับ บริสุทธิ์โปร่งใสทั้งนั้นนะครับกว่าจะทะลุทะลวงผ่านสำนักงบ เริ่มแรกนะครับแล้วก็ไปผ่านครม.นะครับคือมันถูกตัดไปเรื่อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสภาเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องของงบประมาณ10,000 กว่าล้านนะครับสุดท้ายก็ได้แค่ 8,000 ล้านนะครับก็เหลืองบพัฒนานิดหน่อยนอกนั้นเป็นเงินเดือนนะครับเป็นเงินเดือนและค่าใช้จ่ายประจำนะครับก็ไม่เป็นไรครับยินดีนะครับเพราะว่าจะได้ทำให้สภาของเราที่รับมอบมาเนี่ยนะครับน้ำรั่วน้ำซึมอะไรทั้งหลายเนี่ยจะต้องรีบซ่อมแซมนะครับไม่งั้นจะผุพังไปเรื่อยๆนะครับ ยินดีให้ตรวจสอบทุกเมื่อนะครับ
แม้จะนัดสำรวจสภาวันพรุ่งนี้นะคะแต่วันนี้นายพันทินและนายเจียจำปานทองค่ะสสพรรคประชาชนได้รับหนังสือจากตัวแทนพนักงานบริษัทยานภัณฑ์ที่ถูกเลิกจ้างเรียกร้องให้จัดสรรงบประมาณช่วยเหลือชดเชยก่อนจะนำคณะไปดูบริเวณศาลาแก้วและช่วยกันตักตะไคร่น้ำในสระด้านหน้าไปทิ้งนะคะเนื่องจากเห็นว่าไม่มีใครดูแลจึงช่วยทำความสะอาดให้เพื่อที่จะได้นำงบประมาณมาชดเชยให้กับแรงงานที่ถูกเลิกจ้างแทนค่ะ ไปดูที่การประชุมวุฒิสภากันบ้างค่ะวันนี้ที่ประชุมวุฒิสภาได้เลื่อนยติชะลอการตั้งกรรมาธิการสามัญเพื่อตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมของผู้ได้รับการเสนอชื่อนะคะให้ดำรงตำแหน่งกกต.ปปช.และตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งเป็นวาระของนายเทวฤทธิ์มณีฉายนะคะสว
นี้มีสมาชิกมาประชุม ให้ความเห็นชอบบุคคลที่รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่ง
ให้ขึ้นมาพิจารณาก่อนเพราะเห็นว่าเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์สะเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในช่วงเวลาที่มีคดีหัวสวค่ะ
กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตข้อ 55 ครับ ว่าผู้แสดง ความเห็นว่าง ท่านสมาชิกรัฐสภาแล้วก็ท่านที่ด้วยนะครับ
โดยมีการเสนอ3 ทางเลือกด้วยกันนะคะในที่ประชุมวุฒิสภา
ระเบียบวาระการเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งปปช
คือ 1 เลื่อนออกไปก่อนและ 2 เลื่อนแค่สมัยประชุมวิสามัญนี้และ
และวาระการตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาคุณสมบัติขององค์กรอิสระ
3 ก็คือไม่เห็นด้วยให้มีการเลื่อนค่ะ คงต้องรอมติของที่ประชุมวุฒิสภาอีกครั้งนะคะว่าจะเลือกแนวทางใดกับ3แนวทางที่ได้มีการเสนอในที่ประชุมวุฒิสภาค่ะคุณภัทรดนัยคุณวนิษาค่ะ
อย่างเร่งรีบ